คนใดคนนี้บ่อันพ่อตายแล้วนะ
เออ
แม่แม่เล่ายัง
เออ
โอ้นี่คนนี้หันเป็นลูกกำพร้าพี่น้องเอ้ยของหันนี่ไปซื้อเครื่องซอยเด็กน้อยอยู่หันแล้วก็เลยพาเขาเด็กน้อยนี่เขามาส่งอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้อันนี้นะเบาให้เด้อลูกเด้อเอาไว้ต้มกินเด้อผู้ใดแน่ยังบ่ได้นี่ คนใดคนนี้บ่ได้แล้วบ่
เออสองคนมันบ่ได้
เออเอามามื้ออื่นจะก็ไปขายหน่อไม้อีกบ่
บ่
บ่ได้ไป
เออ
โดย
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อนางจัน
มึงจัน
เออ
ใช้น้องเจ้าอะ
นี่
ชื่อจังไดน้องเจ้าลูก
นางอุด
นางอุด
นางบุตร
นางบุตร
เออ
นางนางบุตร
เออ
อ่านใช้ออกมาผิดด้วยนางบุตรนะคนใดนางบุตรเจ้าน่ะชื่อนางจัน
เออ
น้องเจ้านี่ชื่อหยังเกาะ
นางบุตร
นางบุตร
เออ
อันนี้นางบุตรบ่
เออ
โอ้อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ลูก
น้องเฮา
น้องเอาผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้หญิง
อันนี้บ่
เออ
นางบุตร
เออ
ผู้หญิงบ่นี่ฮะ
ผู้ชาย
เอ้าแน่ใดวะงงเลยเลยนี่ฮะปัญหาจะประมาณจักพันลูก
ห้าพัน
ห้าพัน
เออ
โดย
โดย
อืมเออเจ้าเป็นตาแพงเนาะนางจันเนาะ
เออ
โรงเรียนก็บ่ได้เข้าแม่นบ่นางจัน
พ่อเขาไม่ได้จด
ฮะ
พ่อเขาไม่ได้จด
บ่ได้จดเจ้าของโรงเรียนนะ
เออ
เจ้าอยากเข้าบ่
เออ
อืมมันเสียเงินถ้าได้จดเข้าโรงเรียนนี่ลูก
ข้อยบ่ฮู้
เจ้าบ่ฮู้
เออ
ก็มื้อนี้ถือว่าได้กลับไวเนาะลูกเนาะ
เออ
โดย
โดย
ค่อยค่อยมักขนาดพวกนี้นี่เออพวกนี้สอนในเรื่องนี่เอาสิแนะนำชื่อเด้อเดี๋ยวนะบ่าวมามื้อหน้านะบ่าวสิถามหาเด้อ
เออ
เอาเจ้าชื่อแนวใด
ชื่อนางจัน
อันนี้หมู่เจ้าชื่อแนวใดนี่
นางคำพุด
นางคำพุด
เออแม่นางตุ๊กแก
อันนี้ได้นี่ อันนี้ได้นี่
นางท้าวบุตร
คำพุด
เออ
อันนี้ได้ซะ
ท้าววง
เอาผู้นี้คือชื่อนางแต่ผู้เดียวนี่เจ้าคือเอิ้นเรานางนางหยังเกาะ
นางคำพุด
นางคำพุด
เออ
โอ้อ่านางกับนางซะลูกอ่ะเออแล้วก็ไผอีกวันนี้นะแนะนำแนะนำชื่อหมู่ดูลูก
นางบุตรนางวง
นางอ้าวนางอีกแล้วนางวุฒินางวงแล้วก็ไผอีกทางหลังนะ
นางไอดื้อ
นางอาจื้ยนางอาจื้ยมีนางอาจื้ยอีกแล้วก็ไผอีกลูกนี่ไผนี่
นางไอดาว
นางไอดาว
เออ
อันนี้เลยนี่
นางนางนางใจ
นางใจ
เออ
ผู้นี้ได้น่ะ
นางเพื่อน
นางเพื่อน
เออ
เออเอาแสดงว่าใหญ่มากที่เจ้าเป็นกระเทยหมดเลยได้นี่เป็นกระเทยหมดแก่งเลยได้นี่พี่น้องเลยเอออันขั้นนะเบามาให้ได้มือมือหน้าคือสิเห็นเจ้าซะไปหาอยู่เฮือนบ่
เออ
โดย
โดย
เออ ฮะใช่
ใช่
เพื่อนเพื่อนเจ้าอยู่ทางใดแน่นี่ลูก
นี่อยู่พุ่นอยู่พุ่น
ฮะ เพื่อนเจ้าอยู่
เอสู้
มวยมวยแล้วมวย
เพื่อนเจ้าอยู่ทางผู้
เออ
โดย
โดย
<laughs> มาพี่มาพี่มาพี่ต่อเออ ขึ้นขึ้นไปเทิงพุ่นอีกบ่
นี่ก็น้องก็น้องเออ
โดย
โดย
เออ
แต่ลงอนุ
เดี๋ยวผ้าผ้าน้าบ่าวไปเฮือนได้บ่
ได้
โอ้ เอออันนี้เฮือนภายในหลังนี่ลูก
ป่า
ฮะ
บ่แม่นเฮือนเฮา
เออบ่แม่นเฮือนเจ้า
เออ
อ๋อ หากเฮือนไผหลังหุ่นจักบ่นี่เฮือนไผหลังนี่
เฮือน
ฮะ
เฮือนแม่กันนอน
แม่กันนอน
เออ
แปลว่าอะไรวะ อันนี้เฮือนอยู่ไสแน่นี่เฮือนไผอยู่ไสแน่นี่ อืม อันนี้ฮะบ่แม่นลูกกันนะบ่นี่ โตพ่อแม่เราปากันนะแม่นบ่วะ
เขามันตายแล้วก่อน
ฮะ
เขามันตายแล้ว
เออพอตายแหละ
เออยังยังแม่มัน
ยังแม่มัน
เออ
โอ้ข้อยจำได้แล้วนี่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 เดี๋ยวเอามีให้น้องก่อน
แม่บอกกันทำจัง
เดี๋ยวเอามีให้น้อง โอ้อันอันน่ะผู้ใดคนใดคนนี้บ่อันพ่อตายแล้วนะ
เออ
แม่แม่เล่ายัง
เออ
โอ้นี่คนนี้หันเป็น ลูกกำพร้าพี่น้องเอ้ยของหันนี่ไปซื้อเครื่องซอยเด็กน้อยอยู่หันแล้วก็เลยพาเขาเด็กน้อยนี่เขามาส่งอยู่ในบ้านพี่น้องเอ้ย อ่า แล้วเราเราไปสอนอิหยังมากินเนี่ยเบิ่งดู มันคืออิหยังนี่ลูกมาเบิ่งซะกันเนี่ยพี่น้องนี่อิหยังนี่ ลูกฮวกบ่ เออลูกฮวกหน่อยเนาะ อ่ะๆได้แนวกินแล้วบ่ได้ยังกินเพลนี่เอาบ่แนวกินเอาบ่ เอาเนาะ เฮือนแม่เจ้าใช้ไหมเฮือนแม่เจ้าอยู่ลุ่มพุ่นบ่
อยู่พูด
เอ้า ตะกี้ตะกี้แม่เจ้าใหญ่มาอยู่พี่แม่นบ่ แล้วบัดนี้แม่เจ้าใหญ่ไปอยู่พุ่นขึ้น โอ้อืมอันนี้น้องไผนี่นะคนนี้ผู้หญิงนี่น้องไผ น้องเจ้า อืมซื้อเครื่องซอยน้องกันหลายเลยพี่น้องเลยมื้อนี้เอาอันนี้อันนี้นะเบาให้เด้อลูกเด้อเอาไว้ต้มกินเด้อ ผู้ใดแน่ยังบ่ได้นี่ คนใดคนนี้บ่ได้แล้วบ่
เออสองคนมันบ่ได้
เออ เอาคนนั้นลูก เนี่ยบางหลาคือใส่เสื้อท้องโตบ่หนาวบ่ นี่แหละเขาไปหากินเองได้ก็คือว่าตอนเพี้ยนตอนยังมาสิเนี่ยเขาก็ไปหากินนะพี่น้องเลย เขาสิมักไปสอนไปยังน่ะไปสอนไปสามคนนี่ว่าที่จะไป
เออ
แล้วเฮ็ดเขาสิเฮ็ดกินน้ำกันบ่ลูก
เออ
โดย
โดย
<laughs> ก็ยังว่าพวกนี้พี่น้องเออเออตลอดเลยพี่น้องเลย มื้ออื่นเจ้าก็มามายืนไกลๆนะบ่าวมามื้ออื่นเจ้าก็ไปขายหน่อไม้อีกบ่
บ่
บ่ได้ไป
เออ
โดย
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเจ้าชื่อหยังเกาะ
ชื่อนางจัน
นางจัน
เออ
ใช้น้องเจ้าอะ
นี่
ชื่อจังไดน้องเจ้าลูก
นางอุด
นางอุด
นางบุตร
นางบุตร
เออ
นางนางบุตร
เออ
อ่านใช้ออกมาพี่ด้วยนางบุตรนะคนใดนางบุตรโอ้อันคนนี้บังดูดูอย่าออกดูลูกเจ้าอย่าหน่อยมาพี่มาพี่มาพี่บักหลามาพี่เอออันเจ้าน่ะชื่อนางจัน
เออ
น้องเจ้านี่ชื่อหยังเกาะ
นางบุตร
นางบุตร
เออ
อันนี้นางบุตรบ่
เออ
โอ้อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ลูก
น้องเฮา
น้องเอาผู้หญิงหรือผู้ชายลูก
ผู้หญิง
อันนี้บ่
เออ
นางบุตร
เออ
ผู้หญิงบ่นี่ฮะ
ผู้ชาย
เอ้าแน่ใดวะงงเลยเลยนี่ฮะคือสินางบุตรลูกค่อยๆงงนี่ผู้ผู้ชายแล้ววะนี่
เออ
ท้าวบุตรบ่
เออ
เออนางบุตรคอยละงงคอยยืนพังเครื่องเติกอีหยังวะนางบุตรคนแน่เบื้องหน้านี่ผู้ชายนะก็แน่เบื้องหน้าผู้ชายเป็นเป็นเป็นผู้หญิงซ้ำพี่น้องเอ้ยอืมโดนๆที่เจ้าเอาไปขายเนาะลูกเนาะ
เออ
ไปขายเท่านึง
เออ
โอ้หูจักความหาหน่อไม้เนาะตอกไปขายพี่น้องเอ้ยเออคันเมื่อเมื่อเพนเมื่อเฮือนเลยพวกเจ้าสิเอาไปต้มกินเลยบ่ลูกมีนี่
บ่
เก็บไว้บ่
เออ
เอาไว้ต้มกินตอนได้นี่
กินทุกนึง
กินท้องนึง
เออ
ท้องนึงเอาไว้กินตอนแรง
เออ
ใช้เบิ่งเงินไปขายเครื่องอะไรเท่าใดหันเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่
เบิ่งนำบ่าวถือมีให้มาทั้งหมดได้จักพันที่เจ้าไปขายนั่นลูก
ห้าสิบ
มีแต่เจ้าบ่ได้ขายให้ไผมีแต่ขายให้นายบ่าวผู้เดียวนี่บ่
เออ
โดย
โดย
เออ <laughs> คนมักนิสัยผู้นี้แฮงเลยพี่น้องเอ้ยเออแล้วแล้วเจ้าไปขายเขาเขาบ่ได้ซื้อซอยเจ้าบ่ลูก
เออ
โดย โดยจังซี่ลูก
โดย
เออเออเขาบ่ซื้อซอยเจ้าเลยเนาะ
เออโดย
เออเริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
โดย
พี่น้องเอ้ยอืมนี่แหละเด็กน้อยพี่น้องไอ้บ้านเฮาเนาะวิถีชีวิตบ้านเฮาเขาก็หากินจังซี่แหละนี่ไปหาสอนปูสอนปลาให้หยังมากินหากินหาขายหน่อไม้หน่อตอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแต่เก่าอันแม่จะไปขายมันหน่อไม้บ่ลูก
เออโดยเออ
มันมามายืนทางหน้าพี่เจ้ายืนพี่เออบัดนี้หันพ่อเจ้าพ่อเจ้าก็ไปขายนำกันกับแม่เจ้าบ่
บ่
เพิ่นบ่ได้ไป
เออ
อืมอันนี้แม่นหมู่เดียวกันเลยบ่
เอองูคอย
โดยหมู่คอย
โดยงูคอย
เออคอยสิได้มาสอนนั่นนักเรียนอยู่บ้านนี่เติบหนึงอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเฮาบ่ได้ซื้อน้ำส้มน้ำหวานมาเนาะมาให้เด็กน้อยนี่โอ้ยผ่านก่อนสัมบัตินี่พี่น้องเอ้ยอันนั้นลูกไปหน่อยๆนะฮะ
โอ้โห
ฮัลโหลอ่ะคันมือเฮือนนี่เจ้าขายเบิดนี่ฮะเงินตัวเจ้าขายเบิดนี่ฮะ
ห้าสิบ
ไผสิเป็นคนเอาเงินตัวนี้
แม่เฮา
แม่เจ้าบ่ได้ให้เจ้าเลยบ่
อ่ะแม่คอยเฮ้อ
เพิ่นเฮ้อ
เออ
โอ้มันบ่ไกลโพดบ่กองเพิ่นเฮ้อเพิ่นเฮ้อแล้วเพิ่นเฮ้อไปซื้อหยังนี่
ซื้อขนมกิน
เพิ่นให้จะประมาณจักพันลูก
ห้าพัน
ห้าพัน
เออ
โดย
โดย
อืมเออเจ้าเป็นตาแพงเนาะนางจันเนาะ
เออ
โรงเรียนก็บ่ได้เข้าแม่นบ่นางจัน
พ่อเขาไม่ได้จด
ฮะ
พ่อเขาไม่ได้จด
บ่ได้จดเจ้าของโรงเรียนนะ
เออ
เจ้าอยากเข้าบ่
เออ
อืมมันเสียเงินถ้าได้จดเข้าโรงเรียนนี่ลูก
ข้อยบ่ฮู้
เจ้าบ่ฮู้
เออ
อืม
ประมาณอา
อยู่นี่มีไผแน่เข้าโรงเรียนลูกนางจัน
ข้อยบ่ฮู้ประมาณ
ยังมีไผเข้าเลยบ่อยู่เนี่ย
เออ
อืม
ใช่
อ่าเฮือนน้องเรานี่แต่ว่า รถมันน่าจะไปบ่ได้ทางนี้นะพี่น้องเอ้ย รถไปได้บ่รถไปฮอดเฮือนเจ้าอยู่บ่
ได้
ได้บ่
เออ
โอ้ เฮือนเจ้านี่ซ้ำบ่นี่ซ้ำบ่เฮือนนี่ เฮือนเจ้าเฮือนไม้แป้นบ่
เออ
ฮะ
เป็นแป้น
เฮือนแป้น
เออ
โอ้คันเฮือนไม้แป้นแสดงว่า ครอบครัวนี่ก็พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยก็บ่ถึงกันว่าสิลำบาก เฮือนไผเป็นเฮือนกระตูบแบบเนี้ยมีบ่
บ่มี
ฮะ บ่มี ผู้นี้ได้สาแม่เรากลับแม่เรานี่กลับไปอยู่ไปอยู่นำพี่น้องบ่
เออ
คนเนี้ย อืม เขาหูจักความเลยพี่น้องเลย เด็กน้อยเรานี่โอ้ยเป็นตาแพงก็ยัง ได้มีคนละห่อเขาก็จะเอาไปต้มกินพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้ยากเรากินหยังเขาก็กินไปเด็กน้อยอยู่นี่ ดุพี่น้องเอ้ยหูจักหาเงินนะค่ำ Billy กับเขามาส่งเขาเจ้าฮอดบ้านพี่น้องเบิ่งทางเขาบ้านเขาเจ้าก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลุงๆลังๆอยู่ เบิ่งพุ่น บ้านเขาเจ้าก็เงียบได้นี่ก็เฮือนคนได้เลย อันนี้เฮือนคนนี่ก็
มันจะยกเหรอ ตาอันนั้นยัง
สิไปซื้อขนมบ่ลูก
เออ
จะไปซื้อขนมบ่
เออ
หรือจะหรือจะหรือลายสิเอาเงินไปให้แม่บ่
เออ
เออจะเอาเงินไปให้แม่เนาะ
เออ
อืมเจ้าย่านข่อยบ่ย่านนะบ่าวบ่
บ่ยาน
บ่ย่านเนาะเจ้าเคยเห็นข่อยบ่
เออ เคย
เคยเห็นอยู่ใช่ลูก
เห็นอยู่เฮือนนางปุงปลาย
โอ้แต่โดนแล้วเนาะ
เออ
ข่อยเคยเอาขนมให้เจ้าบ่
เออ
อ๋อ ข่อยเคยแจกขนมเขาเจ้าเฉพาะเขาเจ้าจังบ่ย่านปกติเขาไปบ้านอื่นนี่เด็กน้อยแตกวุ่นวุ่นแล้วเขาย่านพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ก็คือสิบ่ย่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืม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  ก็มื้อนี้ถือว่าได้กลับไวเนาะลูกเนาะ
เออ
โดย
โดย
ค่อยค่อยมักขนาดพวกนี้นี่เออพวกนี้ช้อนในเรื่องไงแต่ว่าเสือมันกับ เสือเด็กหน่อยเบิดเลยเนาะ ยังประมาณจักโตนี่ฮะ บ่คู่กันเนาะ คันแม่นเฮาให้ก็ กันเสียใจกันนะนะพี่น้องเอ้ย อ่ะอย่าบ่ให้ดีกว่าให้ไปกันก็บ่พอกันพี่น้องเอ้ยที่ตนก็เจ้าผู้ใดผู้บ่ได้แน่เอาสิแนะนำชื่อเด้อเดี๋ยวนะบ่าวมามื้อหน้านะบ่าวสิถามหาเด้อ
เออ
เอาเจ้าชื่อแนวใด
ชื่อนางจัน
อันนี้หมู่เจ้าชื่อแนวใดนี่
นางคำพูด
นางกระพุด
เออ
อันนี้ได้นี่
นางตุ๊กแก
อันนี้ได้นี่
นาง ท้าวบุตร
อาบุตร
เออ
อันนี้ได้ซะ
ท้าววก
เอาผู้นี้คือชื่อนางแต่ผู้เดียวนี่ เจ้าคือเอิ้นเรานาง นางยังเกาะ
นางคำพูด
นางคำพูด
เออ
โอ้อ่านางกับนางซะลูกอ่ะเออแล้วก็ไผอีกวันนี้นะแนะนำแนะนำชื่อหมู่ดูลูก
นางบุตรนางวง
นางอ้าวนางอีกแล้วนางวุฒินางวงแล้วก็ไผอีกทางหลังนะ
นาง ไอดื้อ
นางอาจื้ย นางอาจื้ย มีนางอาจื้ยอีกแล้วก็ไผอีกลูกนี่ไผนี่
นางไอดาว
นางไอดาว
เออ
อันนี้เลยนี่
นางนางนางใจ
นางใจ
เออ
ผู้นี้ได้น่ะ
นางเพื่อน
นางเพื่อน
เออ
เออเอาแสดงว่าใหญ่มากที่เจ้าเป็นกระเทยหมดเลยได้นี่ เป็นกระเทยหมดแก่งเลยได้นี่พี่น้องเลย เออ อันขั้นนะเบามาให้ได้มือหน้ามือหน้าคือสิเห็นเจ้าซะไปหาอยู่เฮือนบ่
เออ
โดย
โดย
เออ เออโดยเออโดยพี่น้องเลย เอาข้าสั่นกันเดียวนะเบ้าสิได้ปิดคลิปก่อนนะลูกเด้อ
เออ
อืมๆเดี๋ยวอ่านะเบ้าสิไปเลาะเบิ่งแถวนี้ก่อนเด้อ
เออ
อ่าเดี๋ยวคันหน้ามามื้อหน้านะเบ้าเดี๋ยวสิซื้อขนมมาฝากเด้อมื้อนี้เอามีไปก่อนเนาะ
เออ
อ่าสมมุติว่ามีมีถุงหนึงกับขนมถุงหนึงนี่เจ้าสิเอาตัวใดลูก
เอา
มันเลือกได้อันเดียว
เอาขนม
เออขนม
เออ
ขนมนี่กินนี่แซ่บกว่า
เออ
มีนี่ต้มกินนี่อิ่มกว่า
เออ
<laughs> พี่น้องเลยเอาเอาเอาข้าสันเดียวนะเบ้าจบคลิปเพียงเท่านี้สบายดี เอฟ ซี ด้วยนี่สบายดี
สบายดี
บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย